สวัสดีครับผมเช่นเคยครับผมร้าน Arm Pro Bike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะ วันนี้อยู่รถเข้าใหม่หนึ่งลำนะครับผมเป็นตัว ผู้ดีอังกฤษTRIUMPH Street Twin นะครับผมปี 2023 จด 2024 นะรถแค่ปีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันคันนี้ไมล์หลักพันนะผมเดี๋ยวผมพาไปชม ท้ายคลิปนะคันนี้คงเลยแบบได้ท่อเดิม คนที่แบบไม่อยากดังไม่อยากอะไรขี่เงียบๆนิ่มๆแต่ของแต่งก็จะมี crash bar มาให้ สปอตไลท์คู่หน้าแล้วก็ กาดหม้อน้ำ สวยๆเลยครับผมกระจกมีมาให้นะสภาพยางดูดิยางเดิมเลย เดิมโรงงานเลยไมล์หลักพัน รถไม่มีล้มไม่มีชนเลยนะ เบาะนี้ไม่มีขาดเลยอ่ะ สวยมากมาก ได้ออกแบบเป็นสีเขียวทหารแบบ ด้านๆนะด้านกึ่งด้านกึ่งเงาแต่สวย ได้จอAndroid Auto สามารถใช้ได้นะ เดี๋ยวรอสักครู่ นี่กำลังเปิดหน้าจออยู่เนี่ย มันปรับได้นะครับผมเชื่อมกับมือถือหรืออะไรได้หมดนะ มาดูเลขไมล์ผมบอกหลักพัน เลขไมล์วิ่งอยู่แค่ 7,500 กิโลนะมีกุญแจให้2ดอกครบ book service ครบนะครับผม แต่ติดปกติโหมดสามารถปรับได้ นะ นี่รอบเดินเบานะครับผม เสียงก็ไม่ได้เงียบเกินไปนะ ว่าขี่สนุกแน่นอน Triumph อ่ะ ดูดิเสียงแน่นๆ ท่านใดสนใจ ทักเข้ามาเลยออกรถประมาณ 20,000 ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยสำหรับ Triumph นะโปรโมชั่นเดือนนี้เพียบๆเลยครับผมแต่ได้รูปใหม่รูปไหนเพิ่มเติมทักเข้ามาขอได้ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ